คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็ไปตามปู่จอมปลวกนะคะก็เนื่องจากว่า วิท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยงามมากนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ สวยงามจริงๆนะคะ อ่ะไป เดี๋ยวเราต้องเฝ้าไปเอาผู้นะคะ เนื่องจากว่า ช่วงนี้นะคะกะ น้ำหมอกลงนะคะกะตะขาบนะคะแล้วก็งูก็ออกมาเนาะ ตาก็เจอนะคะตะขาบขี้เข็บนั่นล่ะ เนาะ แอดก็เลยค่ำแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ำแล้ว6 โมง 5 โมง 6 โมง 6 โมงนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ เลขธูปนะคะเพิ่นก็ให้เป็นปริศนาอยู่เลข4ลบออกเนาะเหลือคือจังเลข1เนาะให้เข้าไปดูย้อนหลังนะคะท่านผู้ชมค่ะกะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมค่ะกะ แอดกะ มาลงให้เป็นแนวทางนะคะ แต่ละงวดเนาะกะมีงวดเข้างวดหลุดนะคะ กะเวลาเข้ากะ ขอบพระคุณปู่นะคะ เวลาหลุดกะขอโทษขออภัยด้วยนะคะอ่ะ โอ้ยเกี่ยวเขานี่เด็กค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เลข4จะเหมือนขีดเป็นเลข1นะคะ เนาะอ่ะ เดี๋ยวต่องวด อ่ะได้ผ้าแพรทองมา ฝากเพิ่นนะคะ เลขเขา อ่ะเดี๋ยวย่างตัวเลขไว้นะคะปู่คะปู่คะหวยลาวงวดวันพรุ่งนี้เด้อปู่เด้อ พรุ่งนี้2 ทุ่มจะครึ่งนะปู่นะ อ่ะ ขออนุญาตเด้อดอกไม้เหี่ยวแห้งแล้วปู่ ขอยกกัน ออกในเด้อปู่เด้ออย่าว่าลูกหลาน แห้งแล้ว เอ้ย อ่ะท่านผู้ชม มีใครเห็นตัวเลขไหมคะ นี่ ปู่เพิ่นมักให้ตรงนี้นะ มองไปคือจั่งเลข 5 แท้ เอาผู้ใดเห็นตัวเลขก็บอกกันนำเด้อท่านผู้ชมคะ ถูกผิดเข้าจั่งใดก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็บุญดวงวาสนาเนาะ ป๊าด คือลุกบึ้มๆ แต่เทียนก็ได้ อุ้ย คือลมแท้ ลมๆ นะคะ ลมคือจะ ลมเหมือนฝนจะตกนะคะท่านผู้ชมค่ะ แปลกอยู่ อ้าว จุดยากแท้เนาะ คือย่านก็ย่านนะคะ เพราะว่าตาพ่อขี้เข็บตัวบักใหญ่หนึ่งนะคะ อ่ะ ปู่เอ้ย ขอโชคขอลาภต่องวดให้เด้อปู่เด้อ ขนขาลุกเว้ย เอ้า นี่คือขนขาตั้งขึ้น ขนขาข้างซ้ายตั้งขึ้น หวยลาวเจ้าค่ะ หวยลาว หวยลาว 2 ทุ่มจะครึ่งนะคะ ปู่ไปหา 2 ทุ่มครึ่งนะ อยู่ซื่อขนขาลุกวาบเลย อยู่เฉยๆ นะคะ ขนขาลุกข้างซ้าย ตอนลอยกระทงนะคะท่านผู้ชมขา งูน้อยก็ขึ้นมาลอยเล่น แล้วก็มีงูสองตัวเขียวประหลาด เขียวคือปลาไหลแหม ตัวงูนั่นเหมือนคือจั่งปลาไหล แต่ว่าหากเป็นสีเขียว งูแบบนั้นมีอยู่บ่ งูนี่ปกติสิเป็นคล้ายๆ แบบว่างูเป็นลายเป็นหยังซี้บ่ อันนี้งูจะเป็นเหมือนปลาไหลแหมค่ะ จะเป็นเหลื่อมๆ แบบนั้น แต่ว่าสีเขียว บ่แม่นงูเขียวเด้ เป็นคือจั่งปลาไหลแหม ปลาไหลเฮาจะมีปลาไหลเผือกแม่นบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าอันนี้ นั่นล่ะ งูจะเป็นแบบนั้นล่ะ สองตัวนะคะ ขึ้นมานอนเอด เอ็ดเปียดอยู่ ว่าจั่งใด เอ็ดเลดเอ็ดเปียด บ่ได้เอากล้องมาเนาะ ว่าจั่งใดก็คือเบิดแล้วเนาะท่านผู้ชม แต่ว่างูลอยน้ำมีอยู่เด้ ช็อตสั้นๆ ได้ลงไปบ่ แอดก็ลืม บ่มีฮอดค่าเกี่ยวข้าวนะคะ บ่ได้อันนี้ อ่ะ เห็นตัวเลขว่าปู่คะ ปู่คะ บอกผ่านเลขธูปมาให้ลูกหน่อยนะเจ้าค่ะ หวยลาววันพรุ่งนี้ เวลานะปู่นะ เวลา 2 ทุ่ม 27 28 29 30 นี่แหละ เขาเริ่มจับประมาณนี้แหละปู่ 2 ทุ่ม 25 เป็นต้นไปนะคะ บางครั้ง 26 27 28 อย่างนี้ก็ออกแล้วนะปู่นะ อ่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เดี๋ยวนะ ตั้งกล้อง อ่ะ เลข 5 แล้วนะคะท่านผู้ชม เลข 5 แล้วนะคะ ตัวแรกเลข 5 แล้ว เอาคักๆ เด้อปู่เด้อ ผ่านเลขธูปมาให้ลูกให้หลานเด้อ ผู้ข้าบ่มีตาทิพย์ เขียนมาตัวใหญ่ๆ มึงเกิ่งโลดเด้อปู่เด้อ อันใดก็ได้ซอยลูกซอยหลานเด้อ เกี่ยวข้าวเด้ สิได้ค่าแรงเกี่ยวข้าวบ่น้อปู่เอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ ขอค่าเกี่ยวข้าวหน่อยเด้อปู่เด้อ พอมีโชคมีลาภแล้วก็สิได้หายเหนื่อยนะจ๊ะปู่ โอ้ย ได้เอาผ้าทองพู้นนะ มักบ่ มักกะไปเข้าฝันเด้อ เอา เฮ็ดแต่ไปหาสีเขียวอยู่เจ้าค่ะบ่ได้ เลยได้แต่สีทองนะ ได้ผ้ามาให้เพิ่นสีทอง มาขอโชคนำปู่ก็ต้องมีแนวมาถวายเพิ่น บ่อยากได้อันบ้านเรือนไม้ไทยงามๆ บ่ปู่ ถ้าอยากได้ก็ไปนิมิตในฝันเด้อ สามตัวไปจั่งซั้นปู่ตรงๆ อย่าให้ผิดอย่าให้พลาดอย่าให้เคลื่อน เอา เขียนมาคักๆ เด้อปู่เด้อ อันนี้หวยลาว เขียนมาคักๆ ไปย้ำตัวเลขไปให้ฝันอีกเด้อปู่เด้อ จะได้เอาคักๆ เด้อ ซอยลูกซอยหลานเด้อ โด่งดังเด้อปู่เอ้ย มนุษย์สานัง ผู้เพิ่นบ่มีอยู่มีกินก็มี ให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มาขอนำปู่ก็ นี่ว่าเป็นการรบกวนเด้อปู่เด้อ เฮ็ดจั่งใดล่ะ มาพึ่งพาใบบุญ ค่ะ เลข 3 นะคะท่านผู้ชม เลข 3 มาแล้วนะคะ 53 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมค่ะ กะ 27 81 นะคะ อ่ะ 53 58 ก็ได้นะคะ เพื่อปู่เพิ่นให้เป็นปริศนานะคะ แต่ว่าส่วนมากกะตรงๆ นะคะ ปู่เพิ่นให้นะคะ มารอลุ้นกันตัวที่สามนะคะ 53 มาแล้วนะคะ อ้าว ไอแอดว่าเห็นอยู่จอมปลวกเนาะ เห็นเลข 5 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อเจ้าค่ะ ขอให้ลูกหลานนี่เด้อปู่เด้อ อยู่ไสเนาะ คือว่าสิเอาลูกแก้วขึ้นมาให้เนาะ อยู่ไสเนาะ คือบ่เห็นเนาะ เลขหยังเนาะทีนี้ อ่ะ ปู่คะ เขียนตัวชัดๆ มาให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ อ่ะ บอกผ่านเลขธูปเด้อปู่เด้อ ให้ลูกให้หลาน อุ้ย อ้าว เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ คือมาฮ้อนแท้เนาะบัดนี้ โอ้ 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 ความใจ โอ้ โอ้ อย่าแตกเด้อ โอ้ย แอดก็ได้เนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะท่านผู้ชม เอา จับอิหยังก็คือเป็นจั่งซั้นเบิดแท้ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลขหยังเนาะบัดทีนี้เนาะ เลขหยังของข่อยเนาะบัดทีนี้ บ่น่าไปจับเลยเนาะ เลขหยังเนาะ บัดทีนี้เนาะ ไต่มาได้อีหยังก็ได้ ทำมือตุดตาแล้วนะคะท่านผู้ชม เลขหยังเนาะ ขอให้เห็นจักหน่อยๆ หน่อยเด้อปู่เด้อ ตัวเลขหยังก็ได้ ย่านกับพ่อปานนั้นนะฮะ โอ้ ยุงกัด อ่ะ ลุ้นนำกันตัวที่สามนะคะท่านผู้ชมคะ จะได้บ่ จะได้ไหมตัวที่สามนะคะ 53 35 58 85 ก็ได้นะฮะท่านผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าตัวที่สามเฮาบ่เห็นเนาะ ต้องเห็นแล้วนะ เนาะ อุ้ย สามตัวนี่เด้อ โอ้ย มันหยังเนาะ เลข 8 ป่ะเนาะ เลข 8 นะคะ 538 นะคะท่านผู้ชมคะ ไผมักก็ตามเด้อ บ่มักก็ผ่านนะคะ 538 นะคะท่านผู้ชมคะ 538 สมบอกกับเพื่อนนั่นอยู่ ย่านตัวเลขลบนะคะ ขอบพระคุณค่ะ